เห็นไหมทุกคนวันนี้จะมา
นี่เห็นไหม120กว่าแล้วครัว
ครัว มาทำอาหาร
คุณ ผักไผ่ สปอตไลท์ให้สปอตไลท์
มองไม่เห็นนะมันมืดเกิน
ขาวทำไมขาวขนาดนั้นนะ
ก็ใช่
แล้วเดี๋ยวอันเนี้ยรอบที่8 ล้านนะ
เหม่งวาวน่ารักเสียบเตะเลย
อะไรนะพี่ผัก เมื่อกี้พี่พูดอะไรนะ
ไม่ร้อนเลย
กระทะไม่ร้อนเลย น้ำผึ้งใช่ค่ะต้องราดน้ำผึ้ง
เป็นน้ำผึ้ง
<laughs> มีคนถามว่าผักขมอยู่กับแบมบูเหรอ <laughs> หนูไม่ใช่แบมบูเหรอ ฮะอยากแซวหน้าผากหนู หน้าผากหนูไม่น่ารักหรอกคะ
พี่น้องโบ
<laughs> เราก็เหม่งกันทั้งคู่นั่นแหละ น้องคนนี้ใครอะคะเธอต่อยเลย <laughs> ติดพี่ผักมาอะ เห็นไหมหนูบอกว่ามันจะยุ่ย พี่ผักมา
คนไม่ร้อนเนี่ยนี่คืออันทดลอง ก็คือข้างในอ่ะไม่สุกไข่
มีข้างในแบบมีข้างในแบบเฮ้ย อะไรเอ่ย
อะไรเหรอ
เมื่อกี้มันจะดับ นี
ลงเลยลง่เลยลงเลย
ลงเลยอันนี้โอ้ยชอบเสียงชู แต่ได้ยิน
ฉันทำบ่อยนะแต่ฉันอยู่คอนโด
จริงเหรอถ้าเกิดว่าเราไปปรับอ่ะมันจะ ดีเลย์ไหม ทุกคนค่ะเรามาทำคอมมิตเมนต์กันคือเราจะไปทำให้หน้าจอไม่ดับ ซึ่ง
อาจจะมีการรีเลย์เพื่อกลับมา
ใช่ แล้วถ้าดีเลย์ก็ เริ่มใหม่
ก็อะไรใหม่
<laughs> โอเค